จึงบอกเอออ๋อไปเถอะเราไม่เป็นไรหรอกบอกงั้น เมื่อเขาต้องการ หาที่พึ่งทางใจ ขาดผู้นำเราเป็นผู้นำเข้าไป
แกมยังประโยชน์หลวงพ่อ
เนี่ยยังประโยชน์ประโยชน์ประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่น นะ ประโยชน์ตนก็ได้ประโยชน์ผู้อื่นก็ได้ ได้ประโยชน์อย่างนี้แหละนะ อะไรที่ได้ประโยชน์เราก็ทำไปนั่นแหละนะ ทำไมเป็นประโยชน์จะไปทำไมเนาะ
อืม
นั่น
ไปเหนื่อย
อ่า
อยู่วัดดีกว่าหลวงพ่อนะ
ใช่นั่น
หลวงพ่อสบายอยู่แล้ว ไปต้อง ทรมานทรกรรมลำบากลำบนหลวงพ่อนะ <laughs> คนไม่เข้าใจเลยหลวงพ่อ
ใช่ แต่มันก็ไม่เข้าใจเนี่ยก็สมเพชคุณสาครแล้ว <laughs> เสมอเนี่ยนะ ไม่ใจก็สมเพชอย่างนี้เลย
พวกจะใช้คำนี่โหสุดยอดมากเลยนะเห็นภาพเลยนะ
แต่เขาไม่รู้จะเลยพระเจ้าท่านจึงสอนสอนแนะนำบอกว่า นี่ภิกษุทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายที่ตถาคตตรัสไว้ดีและชอบแล้วนี่แหละ ให้เอาเป็นตัวอย่างอย่าเอาภิกษุรูปหนึ่งรูปใดเป็นครูเป็นอาจารย์
อืม
ให้เอาเราพระตถาคตนี่เป็นอาจารย์แน่ท่านก็บอกมาล่ะ
อืม
นะ นี่เราตถาคตเรียนจบมาแล้ว เห็นไหมพระเจ้าไปทรมานตนในดงในป่าเนี่ยก็เดินลองฝึกดูสิเนาะ
ครับ
เป็นยังไงเนี่ยนะ ก็ตามรอยพระองค์เนี่ยพระเจ้าเป็นพระราชาถึงออกไปบวชเนี่ย
อืม
อันนี้เขาอยู่บ้านเขาบวชได้หรือยังเนี่ยนะ
อืม
เขาปฏิบัติได้หรือยังเนี่ยนะ นะ
ถ้าถ้าทำได้พระเจ้าท่านจะโง่ไปออกไปทำไมนะหลวงพ่อนะใช่ปะ
ก็นั่นแหละสิ นะพระเจ้าจะโง่ไปอยู่ป่าทำไมเนาะ
ใช่ปะอยู่ที่พ่อจะบอกไม่ดีก่อนเลยใช่ปะสบายดีพร้อมทุกอย่าง
เออ อ่า นั่นน่ะสิทำไมไม่ตรัสรู้อยู่นี่ตรัสรู้ธรรมบ้านล่ะเนาะ
ใช่ครับ ใช่ปะ
ทำไมไปตรัสรู้ธรรมที่ป่าล่ะเนาะ
เพราะ ใช่ใช่
โอ้มันมันปัญญาปัญญานะนี่ปัญญาคน
อืม
เรียนไม่มีทางเลย
เออเนี่ย
รู้ในในวังเป็นไปไม่ได้
โอ้ตรัสรู้ในบ้านมันมีที่ไหน
เป็นไปไม่ได้
นอนกอดเมียทุกวันทุกคืนเนี่ยนะมันนอนดมของนอกของเหม็นเนี่ยนะ
เป็นไปไม่ได้เลย
โอ้นะเพราะฉะนั้นเอออันนี้ท่านก็ยังไม่รู้จริงจริงแล้วก็ไม่โต้เถียงไม่โต้ตอบเพราะเรา อโหสิกรรมไม่ท่านก็คงไม่รู้จริงนั่นแหละที่ท่านพูดมาท่านก็ยังไม่เห็นเลย นะแม้แต่กิเลสท่านยังละไม่ได้บาปบุญอะไรศีลอะไรท่านยังไม่รู้เลย
ดีไม่ดี
นะ
กิเลสยังมองไม่เห็นเลยนะหลวงพ่อ
ออกตอนนั้นยังไม่เห็นกิเลสเลยนะ
เออ
ท่านยังไม่รู้กิเลสเห็นกิเลสแล้วจะมาสอนคนอื่นได้ยังไงใช่ไหม นี่แหละ เพราะฉะนั้นเราเข้าใจจนแล้วก็สบายใจนะ เราไม่ถือโทษโกรธเคืองเขานะ เรายังเอาโหสิกรรมโมท่านไม่รู้ท่านโหสิกรรมท่านนะ อย่ามีกรรมเวรต่อกันนะ เพราะท่านไม่ได้เข้าใจความหมายเราไม่เข้าใจเรา ถ้าท่านถ้าท่านเข้าใจท่านก็คงไม่ปรามาสหรอกคงไม่พูด
ท่านคงทำเหมือนเรา
อ่าท่านคงทำเหมือนเราแหละนะ นี่เราก็สบายนะ
ครับ
อืมนะ เพราะเขาไม่รู้กับเรานี่เนาะ เขาไม่ปฏิบัติเขาไม่รู้หรอกคนเรานะถ้าไม่ปฏิบัติไม่รู้หรอก
ไม่มีทางไม่ทาง
เออไม่รู้แน่นอนไม่รู้แน่นอน
แต่มารู้สึกอย่างนี้ผม
อ่านั่นหลวงพ่อจะบอกน้อยนักที่จะรู้จะบอกน้อยคนนักที่จะเห็นนี่บอก
ครับ
น้อยนักที่จะฆ่ากิเลสที่นี่
ครับ
นั่นแหละ ร้อยเปอร์เซ็นต์หาแต่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่มีเลยนะ
แทบจะไม่มี
อ่า
จุดศูนย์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 เท่าไหร่ก็ไม่รู้เอ๊ะเนี่ยใช่ใช่
อ่าศูนย์จุดศูนย์เลยนะ ศูนย์จุดศูนย์เลยนะ
ใช่ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะหาสักคนหนึ่งเนี่ยไม่มีแต่ศูนย์จุดศูนย์นั่นน่ะ
ใช่ ใช่
นะ
เป็นล้านหาสักคนยังไม่ได้หลวงพ่อ
ตอนนั้นหลวงพ่ออ่าหลวงพ่อจะบอก
ครับ
ศูนย์จุดศูนย์เลยนะ
ครับอย่างประเทศไทยเจ็ดสิบล้านหลวงพ่อเป็นเป็นพระผู้สิ้นกิเลสแล้วจะมีสักกี่องค์
อืม นี่ก็นั่นแหละหลวงพ่อถึงบอก
เจ็ดองค์แล้วก็ยี่สิบองค์โหเท่าไหร่ครับจำนวนก็
โอ้มันไม่มีหรอก
อืมยี่สิบองค์ไม่ถึงหลวงพ่อ
มันจะมีสิบ สิบยี่สิบองค์มาจากไหน มันไม่มีหรอก
เอางั้นเหรอครับอ๋อ
ถ้ามีถึงยี่สิบองค์ผมประเทศไทยเจริญแล้วนะ
อ๋อ หลวงพ่อสิบองค์นี่ถึงไหมหลวงพ่อ
มันไม่มี
สิบองค์ยังไม่ถึงหลวงพ่อ้
เฮ ยเนาะ
เอ้าเอางั้นเหรอครับแสดงว่าใจกันผิดหมดเลยทั้งนั้นแต่ละคนนี่แต่ละรูปยังไงหลวงพ่อ
เราก็เราก็เริ่มบอกหลวงพ่อบอกไม่ว่าเขาหรอกบางรูปบางองค์ครูบาอาจารย์เนี่ย
อ๋อ
เขาไปยกย่องว่าตัวเองพระอรหันต์โอ้ท่านสิ้นกิเลสนะโยม
อืม เดี๋ยว
ไปยกย่องว่าเป็นท่าน
อืม
แล้วเราเคยถามท่านหลวงปู่หลวงตาครูบาอาจารย์เขาว่าท่านหมดกิเลสเป็นพระอรหันต์จริงหรือไม่ลองไปถามดูสิ
อ๋อครับคนนั้นเจอเลยครับ
ถ้าท่านไม่สิ้นกิเลสโอ้ หลวงพ่อยังไม่สิ้นกิเลสหรอกโยมหลวงพ่อยังไม่หมดกิเลสหรอก
หลวงพ่อยังหาทางไปอยู่
อืมหลวงพ่อยังหาทางยังไม่เจอนี่
อืม
มันจะบอกนะเราไปถามเลยใช่ไหม
ครับครับครับ
อ่าท่านไม่รู้ท่านก็ตอบ
แต่จะลำบากหลวงพ่อแต่นี่คงไม่ไปแล้วหลวงพ่อ
<laughs>
ไม่ไม่อยากเสียเวลาแล้วหลวงพ่อนะครับ
นะ มาถึงเราก็ถามหลวงพ่อหลวงพ่อหมดกิเลสเขาว่าหลวงพ่อเป็นพระอรหันต์มาดูสิ มาดูพระอรหันต์เป็นรูปหน้าตายไงก็บอกอย่างนี้นะ หลวงพ่อบอกถ้าตายหลวงพ่อไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์โลกไหนไปก็บอกแค่นั้นนะนะ หลวงพ่อไม่รู้มันหันยังไงก็ไม่รู้กันเลยนะ มีโยมมากับโยมมานั่งห่อล้อมหน้าล้อมหลังหันหน้าหันหลังอย่างนี้ก็บอกอย่างนี้แหละนะ นะ เราบอกว่า อาตมานั่นแหละ ไม่กลับมาเกิดแน่นอนถ้าตายก็บอกแค่นั้น
อืม
นะ
หลวงพ่อสักสิบรูปนี้นะครับ
อืม
คือนี่ก็สามรูปแล้วใช่ไหมครับ
อืม อืม
หลวงพ่อ
อืม
อ่าหลวงพ่อเหลืองหลวงพ่อไดโนเสาร์
อืม อืม
โอ้ เจ็ดอีกเจ็ดรูป
อืมเพราะว่ายี่สิบสามสิบแล้วถ้ามีถึงขนาดนั้นนะมันเจริญแล้วแหละประเทศไทย
อ๋อ
นะยี่สิบสามสิบ
ด้วยอำนาจของท่านนะครับ
เออด้วยอำนาจ
ความเมตตานะ
แห่งธรรมนั่นแหละทำให้เจริญรุ่งเรือง
อืม
ผู้มีศีลมีธรรมทำให้โลกเราเจริญรุ่งเรืองนะ
อืม
เพราะมันไม่มีศีลเออถ้าจะเป็นว่าพระโสดาเนี่ยพอมี
ตรงนี้อ่า
พอมี พระโสดาสกิทาอนาคาพอมีอยู่
อ่า
แต่ถ้าพระอรหันต์เนี่ยหลวงพ่อเราเราจะไปมองหาที่ไหนนะ
อืม
ไม่บอกนะ เราก็ไม่เราไม่ว่าเราเก่งหรอกนะ
ก็มี รายชื่อของพระอรหันต์นะที่ หลวงตามหาบัวรับรอง
อืม
อันนั้นเนี่ยโอ้มีตั้งเท่าไหร่ เจ็ดสิบกว่า
อืม
แต่ว่าก็มีมีหลายองค์ที่ว่าปรินิพพานไปแล้ว
ก็ที่ ที่หลวงตาพูดท่านนิพพานไปแล้วลูกศิษย์ลูกศิษย์หลวงปู่มั่นทั้งนั้นแหละ
อืม
นิพพานไปหมดตายไปหมดแล้วแหละ
อืมครับ
นะ ที่เหลือนี่ก็ มันก็ถึงว่านะมันแหวกครูบาอาจารย์ให้มันแหวกแนวครูบาอาจารย์ไป
อืม
แหกครูบาอาจารย์ไปให้มัน
อืม
นี่จะบอกว่าบรรลุธรรมไปได้ไง
อย่างพลังอะไรนะพลังจิตตรา ของ
นี่เขาเริ่มใช้พลังจิตกับพวกนี้เนี่ยได้แค่ ญาณ
อื
นะ
ม
เป็นแค่ฌาน
บรรลุกี่ฌานใช่ไหมหลวงพ่อ
เออฌานเฉยๆท่านเรียกสัมภิทาญาณ
อืม อืม
ฌานนั่นฌานนี่
อืม
สามารถมีพลังจิตอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้พวกอุ้ยฝึกได้นะ
อืม
เป็นพวกฤาษีโยคีเขาทำกันน่ะนะ
อืม
พระเจ้าไม่ไม่สอนให้ทำ
อืม
เนี่ย พระเจ้าจะบอกเป็น พวกโยคีพวกฤาษี
อืม
มันเพ่งกสิณกัน
อืม
นะ
อืมอย่างนั้นเลยใช่ไหมที่เขาเคยได้ฟัง
อ่าเป็นเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์
อืมแต่ไม่พ้นทุกข์หลวงพ่อ
ให้คนเกิดศรัทธาตัวเขา
อืม
เมื่อเขาศรัทธาแล้วก็ญาติโยมเอาเครื่องสักการะไปกราบไหว้บูชาไป
อ่าลาภ ลาภสักการะจะมาทันที
โอ้โห
<laughs>
ท่านยังติดอยู่ไหมล่ะถ้าติดก็แสดงว่าท่าน ยังไม่ถึงไหน
อืม
มี ญาณเสื่อมญาณมีฌานเสื่อมฌาน อ่าเห็นไหมล่ะ
อืม
นี่แหละมันสำคัญหลักใหญ่ตรงนี้แหละนะ
อืม
พระเจ้าถึงไม่ให้ทำ
อืม
ยาวพิสูจน์รูปหนึ่งรูปใดเป็นครูเป็นอาจารย์เห็นไหมล่ะ เห็นไหม เมื่อท่านปฏิบัติปฏิชอบเออสมควรเอาเป็นครูเป็นอาจารย์
อืม
พระรูปนั้นยังละ ยังหลงในลาภสักการะอยู่ก็แสดงอย่าไปเป็นครูเป็นอาจารย์ นะอย่าไปคบเป็นเพื่อน ทำให้เราเนี่ยตกต่ำไป
ครับ
เป็นอย่างนั้น
ข้อแรกของมงคลสามสิบแปดเลยหลวงพ่อ
อ่าก็ถูกต้องแล้วนะ
ที่ท่านบอกเลยเสวนาเลยเสวนาจะพลัน
อ่านั่นแหละ
แล้วก็
ปันติตานันจาเนี่ยนะการคบกับนักปราชญ์บัณฑิต
ถามว่า ใช่
เห็นไหมล่ะเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นเพื่อนนะ
ครับ เพราะว่านี่คือบูชาที่ควรบูชาสามอย่างที่เป็นสามอันแรกเลย
อ่านั่นแหละ อ่า
นี่คือมงคลอันยิ่งใหญ่สุด
นั่นแหละ ถึงว่าพวกพวกเทวดาไม่รู้อะไรคือมงคลถึงมาถามพระเจ้านะ
อืม
อ่าพระเจ้าถึงแสดงมงคลสามสิบแปดให้ฟัง
ครับ
นั่นแหละ
ครับ
อันนี้เป็นพิจารณาด้วยนะ
มงคลที่ยิ่งใหญ่นี่คือมงคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกใช่ไหมหลวงพ่อใช่ไหม
อืม อันนี้เป็นมงคลสูงสุด นะพระเจ้าบอกเป็นมงคลสูงสุด
ครับ อืม
นะ นี่แหละ เราจะไปเลือกหาที่ไหนละมงคล
อืม
นะ
<laughs>
ทำให้เป็นมงคลเนี่ยถ้าเราทำตัวเราเป็นมงคลก็เป็นมงคลเห็นไหม
อืม
ถ้าเราไม่ทำตัวให้เราเป็นมงคลจะเกิดมงคลมาจากไหนนะ เห็นไหมก็เหมือนพระทั้งหลายเนี่ยท่านทำตัวเป็นมงคลเนี่ย
อืม
เห็นไหมโยมศรัทธาเลื่อมใสเนี่ย
ครับ
ถ้าทำตัวไม่เป็นมงคลใครจะใครใครไปนับถือเลื่อมใสหรอกนะเพราะไม่มีมงคลในตัวนะ
อืม
นะ นี่เป็นอย่างนั้น นางมีแต่ของปลอมๆน่ะเนาะ
<laughs> เยอะ ว่าแต่หลวงพ่อ
ฮะ
ดูจากภายนอกหนุ่มน่าเลื่อมใส
โอ้โห
ดูแล้วแบบอื้อหือมีบารมี
รูปลักษณ์ รูปลักษณ์
ดูแล้ว
เขาเรียกว่าสร้างสถานการณ์รูปลักษณ์
ใช่
อ่าทำพิธีอย่างนั้นอย่างนี้นะ
เนี่ยมันสิ่งสิ่งที่มันยากสุดปัจจุบันของพ่อคือ
อืม
ไม่สามารถมองที่ใจท่านได้เลย
เออนั่นแหละ
เพราะทุกอย่างที่เห็นเห็นแต่สายตาอย่างเดียวก็เลยเอาสายตาตัดสินใจโอ้โหดูแล้วน่าเลื่อมใส
อ่ามัน ท่านเรียก เออเรียกรูปลักษณ์ภายนอก
ใช่
ดูดีดูสง่างาม
โอ้โหดูแล้วต้องแหมอยากจะไปกราบ
เคารพเลยนะเคารพเลยล่ะ
ใช่ใช่พ่อ
<laughs>
ใช่ไหม
ฮะนี่เขาเรียกพยานมันแต่งตัวเป็นพุทธเจ้า
อ๋อเออจริงๆพ่อจริง
รู้ไหม อ่าอ่า
ใช่
นะฮะ
อ่า
อืม
รู้ไหมเนี่ย แต่พระเจ้าจริงๆเนี่ยไม่แต่งตัวหรอก
อืม
นั่นแหละ ก็ต้องบอกเศรษฐีเขาไม่แต่งตัวโอ้อวด
อ่า
อืม
อ่า
ใช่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 
นะไอ้คนที่ไม่ใช่เศรษฐีแล้วโอ้โหใส่ชุดใส่สูท
แต่ง เต็มยศ
เป็นยอดเลย
ใส่สูทเนคไทเนี่ย หวีผมเลี่ยมเลยนะ
เต็มยศ มาอย่างเท่เลยพ่อ
ก็น่าน่าสิ
อืม
แต่คนเศรษฐีก็ไปแบบมอซอทำไปธรรมดานะ
อืม